ลูกรักมาสาย พนักงานที่เป็นลูกรักอ่าไม่ถูกลงโทษ คนอื่นโดนหมด แก้ปัญหายังไงดีอ่ะผมคุยในมุมนี้แล้วกันแต่การที่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเนาะคุณปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเราเคยคุยกันละ คนอื่นมาสายคุณจะเอาเรื่องนี้ไปลงโทษระวังนะ เพราะการมาสายมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้กลายเป็นความผิดไปละ คุณไปหลงลงโทษเลิกจ้าง คุณเสี่ยงต่อการเลิกจ้างผิดกฎหมายคดีอาญา เอาผลตามมา มันจะเกิดวัฒนธรรมองค์กร ถ้าผมเป็นพนักงานคนอื่นแล้วมาสาย ผมก็บอกเอาทีคนนู้นก็มาสายได้นี่ครับ คุณจะตอบคนนี้ได้อย่างไร มันทำไม่ได้ แล้วทุกคนก็จะมาสายหมดอ่าคุณจะไปลงโทษเขาก็เสี่ยงคำถามมันไม่เกิด trust วัฒนธรรมองค์กรคุณเสียหมดเลย ยกเว้นพนักงานคนนี้จะมี performance ที่แบบชัดเจนมากเลย แต่ช่วยกรุณา พี อาร์ ให้ทุกคนยอมรับด้วย แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจำเป็นจะต้องมาสาย คุณจะต้องมีเหตุผล จะต้องถูกลงโทษเหมือนกัน ถ้าไม่งั้นก็อย่าไปลงโทษเลยสักคน เปลี่ยนวิธีกลายเป็นดึงศักยภาพในการที่เขาอยากมาเช้าขึ้นด้วยเหตุผลอะไร หรือดึงศักยภาพในมุมของผลงานขึ้นมาแทน ออฟฟิศผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ แต่ถ้าเกิดมันเกินไปเราก็เรียกมาคุยปรับทัศนคติ เพราะบางทีบางอย่างพนักงานบางคนทำดึกไม่ได้ โอ ที แล้วแต่องค์กรไหนต้องการวัฒนธรรมแบบไหน แต่ละองค์กรไม่เหมือนกัน คิดนอกกรอบ อย่ายึดกฎหมาย อย่าลำเอียง อย่ามีคำว่าลูกรัก ไม่งั้นลูกรักคุณจะโดนสังคมเกลียดโดยที่ไม่รู้ตัว และเขาก็จะอยู่ไม่ได้ แล้วก็จะจากคุณไป
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา ซี อี โอ HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด